สุดท้ายปกติเขาจะทักทุกวันเราไม่ตอบก็ทักทุกวันทักทุกวัน
อ่าอ่าอ่า
อืม
และพอเรา grand opening แล้วเราก็บอกเธอรู้ไหมว่าเนี่ยเพื่อนฉันที่เธอเห็นวันนั้นอ่ะเขาอะโพสต์รูปเราแล้วมันก็เป็นข่าวไปเยอะมาก แล้วก็ส่งให้เขาดูเขาก็ตกใจตั้งแต่วันนั้นที่ไปเขาก็หายไปจริงๆด้วย
หายไปเลย
หายไปเพราะเป็นข่าว
ไม่ แล้วเราไปทักเขากลับแบบว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะไม่ เรามีความรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งอะถ้ามันใช่เราอยากให้ เหมือนตั้งใจใหม่ว่า ถ้าวันหนึ่งอะเราใช่สำหรับเขาเขาจะตามหาเราเอง
อืม
มันเหนื่อยอะ
เพราะว่าเราเคยบอกเขาแล้วว่าไปหาใน Google เอาจะได้เจอเราง่าย
ใช่ เราใช่เราก็เลยมีความรู้สึกความจริงมันอยู่ตรงนี้แล้วเราคือความจริงถ้าเขารับกับความที่เขาจะต้องทิ้งความ private แล้วแบบ เพราะที่มันหายไปที่เราเคยคุยกับต่างชาติอ่ะเพราะใช่ค่ะเราได้เหตุผลมาเพราะว่าเขาชอบความ
อยู่สาธารณะ
private การที่มีเราอ่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่เป็นส่วนตัวเขาโดนมองด้วยคำถามเอ๊ะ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 อะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งที่จะต้องการที่จะมาดูแลเราอยู่กับเราเป็นเนื้อคู่เราเป็นคู่ครองเราอ่ะเขาจะต้องรับในความเป็นเราและเข้าใจเราให้ได้แล้วก็ไม่ได้หายไปไหนก็เขาเรียกว่าอยู่ตรงเนี้ยถ้าเขาต้องการเราเขาก็ต้องมาหาเรา
ๆแล้วอย่างหน้าตาเขาสเปคเราไหมคะ คือรูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ติดอย่างเดียวคือเขาไม่แต่ติดอย่างเดียวคือเขาไม่ขาวเราเป็นคนชอบความขาวแต่ด้วยหุ่นของเขาเสียโซะมาก
อ๋อ หน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
ได้ที่จริงก็อยากจะโพสแต่กลัวคนไปตามหาอีก
อ๋อเพราะเรามีรูปเขา
มีรูปเขาแล้วเราเห็นคือแบบ
ได้เซลฟี่กันไหมได้เซลฟี่กันไหม
ไม่ย่ามันแอบถ่ายเราก็คิดแบบว่ามันก็เจอกันครั้งเดียวคงไม่ได้เจอกันอีกหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาทักทุกวันจริงๆ
อ๋อ ถ้าวันหนึ่งเขามาไทยพร้อมที่จะไปเดทกับเขาไหม
แต่เราก็บอกเขาอยู่เราก็ต้องเลี้ยงขอบคุณเขาแต่ก็เป็นมื้อที่แบบว่าถูกๆก็แพง
ถ้าเขาทักกลับมา อ๋อ แปลว่ามือที่เขาจ่ายให้ค่อนข้างแพง
ก็น่าจะประมาณ 6,000 ก็สองคนพี่น้องอ่ะน่าจะ 6,000 กว่าบาทนะคะก็เบียร์แก้วใหญ่อะ
อ๋อ อ่า
<laughs> แล้วก็ข้าวด้วยแต่ก็ประมาณคนละ 3,000 กว่าบาทอะใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
อ่ะอินเสิร์ตก่อน